โชคดีโชคดีเฮงๆรวยๆน้องโอระวังเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโอเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไปเลยกันไปโอเคโอเคเฮงเฮงรวยๆนะครับน้องโอขอบคุณมากๆผม เรื่อง Fairlady นะผมไว้ใจผมได้ครับยอดกู๊ดคาร์รถซิ่ง ตัวจริงไม่คุยเยอะครับผมสามคำ จบสดไปเลยนะครับน้องโอ โอ้ขอให้น้องโอโชคดีมีชัยนะผมทำกิจการงานไหนก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับโชคดีโชคดี วัยรุ่นยุคนี้เขาไม่คุยเยอะนะครับสองสามคำ บอกว่าโอ้พี่ฮอตผมไปดูมาหลายที่แล้วพี่อะไรเงี้ยผมไม่ถูกใจนะผมไม่ไม่ไม่สวยไม่ถูกใจน้องก็ มาดูที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมบอกว่าโอ้โหรถที่นี่สวยจริงใสจริงนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าผมเรื่อง Fairlady Z นะครับให้ คนรัก Z ให้มืออาชีพอย่างผมเป็นคนดูแลให้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โชคดีมีชัยเฮงๆรวยรวยขอบคุณน้องโอมากๆนะครับที่ ให้ผมเป็นคนดูแลนะครับให้เขียวกู๊ดคาร์รถซิ่งเป็นคนดูแลให้นะครับผม พี่น้องท่านใดนะครับที่ มองหารถสปอร์ตนะผมหรือว่าต้องการขายรถสปอร์ตนะครับก็เข้ามาได้ครับผมยินดีเลยยินดีเลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้าผมเบอร์นี้เบอร์เดียวจบแน่นอนผมทั้งซื้อทั้งขายนะครับ เรื่อง Fairlady Z ต้องให้คนรัก Z ต้องให้มืออาชีพ Z นะครับเป็นคนดูแลให้ โอ้โหยินดีด้วยกับน้องโอด้วยนะครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยได้ไปรอแล้วนะครับผม ได้มาส อาชาในสีขาวนะครับไปแล้วนะครับผม Fairlady สาม ศูนย์ Z หล่อสุดๆเลย ขอให้น้องโอขับขี่ปลอดภัยไปไหนก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยรวยรวยครับผม อ่าเดี๋ยวเก็บหน่อยเก็บรถหน่อยนะครับ รถหน่อย ฝากด้วยนะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับ ใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นมาได้เลยครับยินดีอย่างยิ่งนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน Fairlady สามเจ็ดศูนย์ Z นะครับคันนี้ อืม สวยหล่อๆทุกคันเลยนะครับ ดูแลให้อย่างดีนะครับ อืม โอเค โอ้โห สวยกริบเลยครับผม เนียนจัดเลยนะครับโอเคนะผมยินดีด้วยกับน้องโออีกครั้งหนึ่งนะผมโอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ